แต่ว่าครั้งนี้เบื้องบนก็กดดันมาเหมือนกัน ไม่อยากเห็นหมิงลางมีข่าวด้านลบเกิดขึ้นอีก ไม่งั้นแล้วก็ โอกาสที่จะปฏิเสธสูงมากเลย
ตอนที่อี้เชียนตาย พี่มัวทำอะไรอยู่ มัวแต่ขีดเส้นแบ่งแยกปัดความรับผิดชอบทั้งหมดทำเหมือนเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพวกพี่พอเกิดอะไรขึ้นคนแรกที่พี่ห่วงคือสามีของพี่ พี่คำนึงถึงน้องสาวคนนี้ตอนไหนล่ะเคยเป็นห่วงฉันเหรอ
ถ้าหากหมิงหลาง ไม่สามารถเปิดต่อไปได้ ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหน ขอแค่เราจดจำอุดมการณ์นี้ไว้ สืบสานมันต่อไปหมิงหลาง ก็จะยังคงอยู่ต่อไป ในอีกรูปแบบหนึ่ง ตอนนี้เรามีหลักฐานแน่ชัด ว่าคนที่อยากระเบิดเครื่องบิน เป็นอีกคนหนึ่ง
未望到，怕接近。